สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักท่านครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับ Yaris Cross นะ ต้องบอกก่อนนะว่า
ฮะ
Yaris Cross คันนี้ ไม่เหมือนกับ Yaris Cross ที่มีในญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ในญี่ปุ่นมี Toyota Yaris Cross แต่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่เลย
มันจะแตกต่างกัน
มันจะคนละเสื้อคนละทรงเลย
ครับ
ซึ่งเราคิดว่ามันจะใช่ วันที่เรามาเนี่ยคันนี้คือ
อันนี้
Yaris Cross ที่หน้าตาเหมือนกันขนาดเล็กลง
เครื่อง 1,500
เครื่อง 1,500ไฮบริด
แล้วก็ไฮบริดครับ
ก็คันนี้ประกอบไทยนะครับ
หรือว่าตัวเลขประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ
ถือว่าอย่างประมาณนี้คือ Eco Sticker นะครับ แล้วก็คันนี้นะ
ครับ
บอกเลยว่ามันมีความโดดเด่นหลาย ๆ อย่าง รวมอุปกรณ์มาทั้งหมด
ใช่
ทั้งหมดมีด้วยกัน 3 รุ่น
3รุ่นนะฮะ
นะครับ ทั้งหมดนี่คือเครื่อง 1,500 eHEV เหมือนกันหมด
เป็นไฮบริดหมดเครื่องตัวเดียวกันหมดนะฮะ
แต่แบ่งเกรดทั้งหมดมี 3 เกรดคือ
ครับก็จะมีรุ่น Smart นะฮะพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม
Luxury
Luxury ฮะ
ทั้งหมด 3 รุ่นเนี่ยคืออย่างนี้รุ่น Smart เนี่ยเป็นตัวล่างสุด
ใช่
มีเครื่องยนต์มี body มีทุกอย่างเหมือนกัน
แตกต่างกันที่ออปชั่น
ออปชั่นจะน้อยมากตัดออปชั่นหลาย ๆ อย่างทิ้งไป
ครับ
รุ่นพรีเมียม
ก็จะเสริมขึ้นมาหน่อยก็จะ
ก็จะเสริมขึ้นมาแต่เป็นล้อแม็ก17แต่พอเป็นรุ่นนี้ปุ๊บ
พอรุ่น จะมีหลังคาใน panoramic sunroof ใหญ่ขึ้นแล้วก็รายละเอียดของ detail เนี่ยอีกเยอะมากเดี๋ยวจะไปดูกัน
เพียบมากนะใส่มาทั้งหมดทุกอย่างเรียกว่าล้อก็เป็นขนาด18 นิ้วนะครับ
ฮะ
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ อย่างที่บอกที่พี่วางบอกก็คือข้างหน้า
ครับ
เป็นไฟหน้าแบบ Full LED ทั้งคันนะ
นี่แล้วมีไฟดวงนี้อีกหนึ่งดวงนี่
คันนะครับ มันดูมีมิติว้าวๆนี้มันดูเท่ว่ะเฮ้ย
มันดูเพิ่มไอ้นี่เข้าไปดีไซน์เข้าไปอีกนะ
มันดูสปอร์ต มันดูสปอร์ต
ใช่
มันดูความเป็นสปอร์ต แล้วก็กระจังหน้าเดี๋ยวนี้นะเขาไม่เอาไว้ข้างในนะไอ้ภายใน piano black เนี่ย
อันนี้มาอยู่ข้างนอกแล้ว
อยู่ข้างนอกหมดเลย นะ
นี่มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างครับ
อ่ะดูที่เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,100 ซีซีนะครับ แล้วก็พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เป็นตระกูล 2NR
ครับ
2NR เนี่ยเป็นตัวที่ต่อมากับ 1NZ
อ่าฮะ
1NZ แล้วก็มา 2NR 2NR ตัวสุดท้ายอยู่ใน Toyota Vios ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายใช่ไหม
Vios ตัวสุดท้ายเป็นเครื่อง 2NR
ตอนนี้ที่วัยรุ่นนิยมไปทำเครื่องแข่งกันนะ
เขาบอกว่าซิ่งแล้วมันดีกว่า สายซิ่งเขาหากัน
ตัวเนี้ยนะ
หาเพลาข้อเหวี่ยง
อ๋อ
ของตัวนี้เพื่อไปโมใส่ NZ
พอ
1NZ อัตราเร่งใน Vios ถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับแล้วก็คันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย
สนุก ก็เลยเจอ
ดังนั้นเนี่ยเครื่อง 1,500 ที่เป็น ไฮบริดประหยัดและอัตราเร่งดีอันนี้คือยังไม่ขับนะ ผมดูจากสเปค แล้วผมก็บอกว่าสเปคมันเป็นแบบนี้
ใช่เพราะยังไม่ได้ทดลองขับ
ยังไม่มีใครได้ลองขับนะครับ ราคายังไม่รู้เลยณขณะนี้แต่ว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่วันนี้ราคาออกแล้ว
ใช่เพราะเราก็เพิ่งเห็นรถเมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะพูดกันอยู่เนี้ยครึ่งชั่วโมง
ตอนขับรถมาที่มาเนี่ย เราบอกว่าหน้าตามจะเป็นยังไง เราก็เดาไม่ถูกว่าเป็นรูปอะไรพอเราว่าเป็น Yaris Cross ปุ๊บเฮ้ย Yaris Cross ต้องเป็นรูปแบบญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่า Yaris Cross ในญี่ปุ่นหน้าตาแบบนี้นะ
เป็นยังไงใช่
แต่ขนาด Yaris Cross บ้านเราเป็นแบบนี้ลองเปรียบเทียบดูว่าสองคันมันแตกต่างกันจริงนะฮะ
แล้วก็ฝากระโปรงนะ
น่าเสียดาย
ไม่มีโช้คนะครับ
ไม่ได้เป็นแบบโช้คนะครับไม่ได้เป็นโช้คอัพดันขึ้นมาก็เป็นค้ำยันแบบเดิมแต่ผมว่าอันเนี้ย
ใช่
ใช้งานถ้าใช้งานนะ มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่ง
ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
แต่ว่าทนทาน
อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องมาต้องมาจุกจิกเรื่องเครื่องซ่อมโช้คทำโช้คนะ
โช้คอัพเดี๋ยวนานๆพอมีอายุการใช้งานนานเสียอันนี้ยาวๆนะครับ
ครับเรามาดูที่ล้อแม็กกัน ด้านข้างบ้าง
คันนี้เป็นขนาด 18 นิ้วเพราะนี่คือตัวท็อปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีขนาด 17 นิ้วถูกไหมที่อยู่ในตัว
17 นิ้วคือตัวรองท็อป
รองท็อปอยู่ในพรีเมียมกับอยู่ใน Smart ส่วนพรีเมียมกับ
แล้วก็ตัวล่างฮะ
Smart ต่างกันที่มีลายกับไม่มีลายนะ
ครับนี่ครับแล้วก็มากับยาง21555นะครับ18
ขนาด 18 นิ้ว นะครับระบบ HEV เป็นรถแบบ SUV ขับไฮบริดนะครับแล้วก็อันนี้คือกล้องรอบคันที่มีมาเลยนะพอมีกล้องรอบคันประมวลผลทุกอย่างเอางี้ว่าคันนี้เนี่ยเรียกว่ามันมีครบทุกอย่างใครที่ต้องการความหรูหราครบคันไม่เหมือนใครถ้าจะใช้รถรุ่นนี้นะ คันนี้คือคุณเจ๋งสุดในรุ่นของ premium luxury ฝา
ฝาแบบดึงเปิดอยู่ฮะ
น้ำมัน ยังเป็นดึงเปิดอยู่นะจริงๆแล้วมันต้องแบบกดเด้งนะ
นี่ครับก็
ต่ำสุดก็คือใช้น้ำมัน 91 นะครับ
91 กับ E 20 ครับ
91 20ต่ำกว่านี้ไม่มีละ
ใช่
E85 ข้ามไปเลยไม่มีแล้วนะแต่ว่าน่าเสียดายนะเป็นดึงเปิดนะ มันต้องกดปุ๊บเด้งแล้วนะอันนี้ ตัวนี้เนี่ยมันมีสปอยเลอร์มาด้วยนะแล้วเขามีชุดแต่งที่เป็น
ชุดแต่งก็มีสปอยเลอร์ใช่ครับ
Urban นะสวยตรงนี้สปอยเลอร์นี่สวยแต่หลังคาก็เป็นเหมือนเดิมครับ
อีกชิ้นหนึ่ง ราคาสีดำเหมือนเดิม
ขี้ปลาฉลาม มันต้องดูดีหรือว่าลงตัวสุดแล้วแหละมันถึงได้ใช้กันทั่วแพร่หลาย
อันนี้คือดีไซน์เป็นขี้ปลาฉลามแต่ไม่เหมือนกันนะ มีดีไซน์
แต่ละทรงจะมีคลีบมีคลีบเล็กคลีบใหญ่แล้วก็แป้นฐานไม่เท่ากันแต่ทรงคล้ายๆกันหมด
ที่ ใช่ ไฟหน้าถ้าไฟท้ายทั้งหมดนะครับเป็น Full LED ทั้งหมดเลยนะฮะ
และคันนี้มี diffuser ด้วยนะครับจับเรียงอากาศดันขึ้นมีสปอยเลอร์หลังไอ้ที่กันฟุ้งมาเนี่ยฟุ้งขึ้นมายังไงก็กันไม่ได้ลมจะฟุ้งก็ต้องมีนี่ขึ้นมา
ครับ การนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็มีที่ปันฝนกันกล้องด้วยนี้คือ
นะครับ
เรียบร้อยเรื่องความปลอดภัยข้างหลัง
จริงๆมันเหมือน Cross ที่จุดย่อส่วนลงมา แต่คันนี้เนี่ยคือ
ครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟฟ้าตัวเดียวใช่ตัวเดียว
ย่อ ในรุ่นเดียว นะใครที่ต้องการแบบความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องซื้อตัวนี้ นี่คือ premium luxury ที่มีแบบนี้นะ
ใช่ครับ
รุ่นอื่นไม่มีนะครับรุ่นอื่นไม่มีรุ่นล่างไม่มีนะครับ
รุ่นอื่นไม่มี อันนี้จะมีนี่ครับที่ปิด
ถึงไหม เกี่ยวปึ๊บ ไอ้เนี่ยดีอย่างใช่ไหมช่วยให้เขาไม่ล่อตาล่อใจเวลาทุบกระจก นะ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนี่นะฮะกล้องด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยไม่ต้องเป็นอ c เซสซอรี่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
อันนี้มีติดมาให้เรียบร้อยเลย
built-in มาให้เลย built-in มาอันนี้คือกล้องที่แบบเก็บบันทึกกล้องบันทึก
เก็บบันทึกภาพนะครับ
นะฮะ
อันนี้ก็ช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ
ข้างในก็เป็นอุปกรณ์สำหรับ
ลึกมาก
เติมลมยางเป็นชุดเติมลมยางข้างในนะครับแม่ลงแม่แรงอยู่ข้างในอันนี้ก็คือถ้าคุณไปท่องเที่ยวนะนี่ใส่ของผ้าเปียกได้ใส่ของเปียกได้ นะครับซื้อกะปิน้ำปลาใส่แบบเนี้ยเปียกๆได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าใครที่สนใจลองไหม คันนี้มันต้องลอง
Test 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 ครั้งที่หนึ่ง
คันนี้มันต้องลอง
หุย บอกเลยอันนี้ติด top 10 top 5 ขออีกที
มันต้องขึ้นไปก่อนสิ มา
นี่นะครับ โอ้ยนี่
พูดดูแรงกันว่ะ
ผมให้เลยนะ เบอร์หนึ่งเลยอันนี้คะแนนดีที่สุด
เบาสุด
เบาสุด
ล่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้แน่นอนสุด
เอาออกมาที่ออกมาที่ออกมาที่ออกมาออกมาผมแบบ ใจยังไม่ถึงพอ โอ้โห
มือแค่นี้ไม่อยู่มือแค่
เฮ้ย
เพราะมือเราผ่อนตามเพราะมือเราผ่อนเราควรจะโดนดีด
นี่เก่งหัวไหล่แล้ว พวงมาลัยนะเป็นแบบ multifunction แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยการออกแบบทั้งหมดเนี่ยคือหันเข้าหาผู้ขับขี่เห็นไหม
พูด ครับ
ผู้ขับขี่ตรงนี้ไม่มีนะทุกอย่างเนี่ยคือ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสะดวกสบายแม้กระทั่งจอยังเอียงมาทางนู้นเลย
ใช่ทุกอย่างนะหันมาทางผู้ขับขี่หมดเลยผู้โดยสารเนี่ยจะมีส่วนที่กั้นเห็นไหมตรงนี้
นะกั้นนี้แอร์ยังเอียงมาทางนู้นเลยอยากได้ก็ต้องปัดกลับมานะครับ
ใช่คือ ครับทุกอย่าง
อันนี้มีระบบ Push Start นะครับแล้วก็
ครับ
USB เป็น Type C กับ USB ธรรมดาแอร์เป็น automatic นะแล้วก็หน้าจอเป็น
หน้าจอครับ
สัมผัสขนาด
10.1 นิ้วฮะ
Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย เบรกมือไฟฟ้าแต่ผมอยากให้ดูนี่ครับ
ได้แบบมือไฟฟ้าครับ นี่เปิดมา
นี่ช่องเก็บของใช่ไหม
ใช่
ไม่ลึกไม่ลึกเพราะว่า
ไม่ลึกมาก
มีช่องนี้ มีช่อง power outlet ไม่ลึกนะครับแต่ นี่ดูนี่เห็นไหมเห็นไหม ปั๊บโอ้โห อันนี้มันดูแบบ ไม่มีอะไรมากนะ
นะแต่ว่าจริงๆมีดีไซน์นะ
แต่มันเป็นดีไซน์ ก็วางแก้วนี้ได้อันนี้แก้วกาแฟแก้วร้อนแก้วเล็กวางได้นะ
วางแก้ว2 ใบ ครับ
สุดชอบตรงนี้
แล้วก็เบาะนะฮะเป็น PU กับ PVC มีสองอย่างเท่านั้นเองที่ผสม
หนัง คือเหมือนกันหมด
ใช่
แต่ว่าหนังนี่ใช้ผสมสองอย่าง
อ่าฮะครับ
ก็เป็นวัสดุกันร้อนนะครับสะท้อนความร้อนออก
ครับ กล้องหน้านะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับในสำหรับ
กล้องที่สำหรับบันทึกเหตุการณ์
บันทึกเหตุการณ์ครับ
ก็มีให้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มมาเป็นออฟ มาติดตั้งมาให้เลยนะไม่ต้องเป็นอ c เซสซอรี่จ่ายเงินเพิ่มแล้ว นะ
นี่
มาดูที่ด้านหลังเข้าไปนั่งดูได้เป็นไง
เบาะหลังก็กว้างขวางนะฮะแต่จะช่องเก็บของเนี่ยจะมีอยู่แค่เบาะผู้โดยสารฝั่งเดียว
ช่องเก็บของด้านหลังเบาะนะ
ฝั่งคนขับจะไม่มีนะฮะ
มีแอร์ช่องแอร์หลัง
ช่องแอร์หลังให้แล้วก็ มี จุดชาร์จมาให้ด้วยนะครับ
เบาะพับได้ไหมเบาะหลังพับได้ขนาดไหน60 40
60-40 นี่หลังคาเนี่ยกว้างมากนะครับ panoramic sunroof นะครับ แล้วเบาะเนี่ยครับมันเป็นสีอยู่2สีนะมีสีดำแล้วก็สีเทาดำอันนี้ขึ้นอยู่กับสีภายนอกรถนะ ที่มา
คือถ้าเป็นเบาะดำแบบนี้แบบที่เราคันนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือสีภายนอกเป็นสีนี้
จะเป็น คือไม่ใช่สี two-tone
คือคุณไม่สามารถเลือกได้ถึงแม้เบาะจะมีให้เลือก2สี
ใช่ ครับ
นะครับ
มันก็อยู่ในสเปคของรุ่นสีภายนอก
ก็ขึ้นอยู่ในสเปคของรุ่นสีนะครับก็ทั้งหมดมี6สีด้วยกัน
มีสีน้ำเงิน turquoise นะฮะที่เป็นสีใหม่ที่มานะครับแล้วก็เป็นสีขาวสีดำ สีเงินสีเทานะฮะที่มีเข้ามาทั้งหมด6สีนะฮะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือสีเนี่ยมันไม่ได้แดงแบบนี้นะ
สีไม่ได้มันจะออกแดงส้มๆนะ
คือ ในจออ่ะมันดูแดงมากแต่จริงๆตัวจริงเนี่ยมันจะออกส้มๆนิดนึง
ใช่ มันอยู่ที่มันเป็นเมทัลลิกไงมันอยู่ที่แสงด้วยฮะ
มันอยู่ที่แสงด้วยนะครับ คือในจอมันจะดูสีสดขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปว่าเราจะได้ถ่ายคันไหน นะฮะเราอาจจะมีภาพของตัวแต่ง Modellista หน่อยๆนะว่าตัวแต่งเป็นยังไงเพราะว่ามันมี2รุ่น Modellista กับ Urban
Urban ครับก็ราคาก็อยู่ที่
15,000กับ 20,000 กว่า
15,000 กับ 20,000 หน่อยๆฮะ
มี2รุ่นนะฮะใครที่สนใจก็ไปดูเอาแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งไปดูกันที่บอกสีใหม่นะครับ
ครับ
นี่คือสีใหม่ที่บอกว่า Dark Turquoise นะครับ Dark Turquoise จริงๆ
Turquoise ฮะ
Turquoise มันคือสีฟ้าแต่อันนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินมีมุกมีเกล็ดมุกเห็นไหม วาวๆขึ้นมานะฮะ ถ้าไม่โดนแสงก็จะเข้มเลย
ถ้าดูอีกฝั่งจะมืดเลยเป็นออกจะดำเลยนะครับ
มืดๆเลย ถ้าโดนแสงปุ๊บ
มันก็จะ
จะออกเป็นน้ำเงินผ่องๆขึ้นมานะ
น้ำเงิน
สีที่สวยนี่คือสีใหม่สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ผมว่าน่าจะมีคนใช้เยอะเพราะในตลาดก็เริ่มน้อยลงนะ
สี
สี Midnight Blue ไม่ค่อยมีรถแบบ
ที่ออกทำแบบนี้น้อยลงตอนนี้เขาทำออกมาแล้วนะแล้วเป็นสีใหม่ด้วย
น้อยลง นะครับ เรามาดูคันนี้เลยนี่เป็นตัวล่างสุด
ครับ
เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างเข้าไปดูคือข้างนอกเนี่ยมัน ไอที่เป็น no black ก็ไม่เป็นนะ
ทุกอย่าง ก็มันก็จะถูกลดไปนะฮะ
อันนี้คือ ล่างสุดเนี่ยต้องห่างกันเป็นแสน
ใช่ครับ
แต่โดยรวมนะ body เครื่องยนต์ช่วงล่าง
ภาพรวมคล้ายๆกัน
การขับขี่ทุกอย่างจะเหมือนกัน
แต่นี้มีชุดแต่งนี่
ออปชั่น แต่ไอ้นี่ชิ้นล่าง
ชิ้นล่าง
ชิ้นหลังแล้วก็ชิ้น skirt เดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้ก่อนอะนี่คือชิ้นแรกนะที่เป็น
ชิ้นหลัง ครับ
คันนี้คือตัวล่างสุดแต่เป็นชุด Urban Sport
แต่มามีชุด แต่งฮะ
นี่ 15,000 กว่าๆนะชุดนี้มีชิ้นนี้
ใช่ มี3ชิ้นทั้งหมดนะฮะ
ชิ้นล่าง
มาดูที่
ชิ้นหลัง ดู Urban Sport ก่อน นี่ชิ้นนี้เห็นไหม
ใช่
แล้วก็นี่
แล้วก็ ชิ้นนี้
ชิ้นนี้
สปอยเลอร์หลัง
ผมชอบชิ้นนี้ชิ้นเดียว จริงๆถ้าซื้อนะใส่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแม่งหล่อสุดละ
นี่ แล้วนี่ครับนี่กล้องหลังนี่ไม่มีละ
ใน option ที่แตกต่างใช่ไหม
กล้องหลังหายไป
กล้องหน้าหลังที่มีมาให้ที่แบบกล้องบันทึกภาพไม่มีแล้ว
ครับแล้วนี่ครับเปิดนี่คือไม่มีไฟฟ้านะครับอันนี้
ไม่มี นี่คือ option ที่หายไป เบาะพับได้เหมือนกันไอ้ที่ดึงนี่ก็ไม่มีไหม
ถ้า
ที่ปิดนี้
ตัวนี้ไม่มี
ซื้อเพิ่มได้ดูข้างในนี่
เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันนี่เหมือนกันนะครับมีชุดซ่อมเหมือนกันที่เขาใส่เข้ามา
ครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวโดนหนีบนะไม่ต้องกลัวโดนหนีบเพราะดึงเอง
แล้วก็ภายในเห็นไหม ที่บอกว่า ตัวท็อปจะเป็น piano black ล้อกันเส้นสายรอบคันก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างนะ
ก็จะหายไปครับ
เบาะยังไง เบาะก็ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะฮะ พวงมาลัยเนี่ย มีฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันแต่ปุ่มก็ไม่เหมือนกันเลยนะ
ผมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับมี push start ไหม
มี
มีระบบ push start นะครับ
ตรงนี้ก็ไม่มีตอนแรกตรงนี้สวิตช์เต็มเลย
ขึ้น เนี่ยระบบต่างๆพวกนี้ก็ไม่มีแล้วเห็นไหมหายไปเยอะมากนะพวงมาลัยเหมือนกันแต่ว่าการใช้งานปุ่มต่างๆไม่เหมือนกัน
นี่ก็หายไปใช่ครับ
หน้าจอเหมือนกัน
หน้าจอ 10.1 เหมือนกัน นะครับแล้วก็เนี่ยชุดเนี้ยความหรูหรามันก็ลดลงใช่ป่ะ
แต่ว่านี่ยังมีอยู่นะครับ
นี่ที่วางแก้วนี้ยังมีอยู่
ที่วางแก้วร้อน
ซึ่งมันลดลงมาเยอะนะลดลงมาเยอะนะ
ใช่
เบาะไม่มีด้ายไม่มีดิ้นฟ้า
ไม่ได้เดินได้ไงก็เย็บนี้ไป
นี่ครับดูหลังคา ก็สีดำเรียบไม่มีอะไรเลยตัวนี้คันนี้คือตัวล่างสุด
นี่คือตัวล่างสุด
ตัวสมาร์ท
ผมทายเลยนะ ตัวนี้นะไม่ข้าม800,000ผมนี่ ถ้าราคาแบบซื้อนะ789เนี่ยขอเป็นตัวกลางได้ไหมแต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้รุ่นนี้ย้ำอีกทีว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในโรงงาน โตโยต้าในเมืองไทยนะครับลำโพงก็แตกต่างนะครับคันนี้เป็นธรรมดาส่วนตัวท็อปเป็นไพโอเนียนะครับซึ่งก็คือ เป็นเจ้าตลาดลำโพงในรถญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นนะอันนี้ก็เป็นธรรมดา option ถูกตัดลงไปเยอะมาก
ถูกตัด
ล้อแม็กในลายเดียวกัน
ล้อแม็กลายเดียวกันขอบ17นะฮะ
แต่ ว่าทำสีเดียวไม่มีปัดอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้ปัดเงาสีนะฮะ
อันนั้นคือพ่นดำแล้วก็ปัดเงาก็จะเป็น
ใช่
two-tone
แล้วก็ใส่ยาง2 1 5 60 17นะฮะ ดูหรูหราขึ้นมาหน่อยก็เป็นพรีเมียมนะฮะ
มาดูพรีเมียมคันนี้เรามาดูคันนี้
นี่พรีเมียมคันนี้
สิ่งที่มันแตกต่างขึ้นมานะครับนี่คืออันหนึ่งนะ
นี่เริ่มสีเงานะมา
อันนี้คือรุ่นกลางขยับจากรุ่นล่างเมื่อกี้ที่ใช้สมาร์ทเป็นพรีเมียมนี่เห็นไหมฮะมีคิ้วมีเงามีชิ้นส่วนเราเข้ามาดูไงดิ
ขยับขึ้นมา นี่แล้วก็มีกล้องหน้านี่กล้องหน้าที่มีฮะแต่เมื่อกี้ที่ตัวเมื่อกี้ถูกตัดออกไปนี่ก็มีละ
นี่กล้องมีแล้ว ไม่มี กล้องรอบคันมีไหม
กล้องรอบคันตัวนี้ยังไม่มีครับมีที่ตัวท็อปอย่างเดียว
นะฮะ กล้องด้านข้างนี่ไม่มีมีหน้าหลังที่เป็นกล้องบันทึกภาพอย่างเดียวนะแล้วล้อแม็กเห็นไหม อันนี้คือทำสีดำและปัดเงา
แล้วปัดขอบเป็น two-tone นะฮะ
ลายเดียวกันนะนี่คือลายเดียวกัน
ลายเดียวกัน ครับแล้วก็ยางขนาดเท่ากันเหมือนกัน เนี่ยแล้วก็พวกวัสดุนะสีเนี่ยจะเป็นสีเป็นโนดำเป็นโนแบ็กละจะเงา
เป็น black เนี่ยที่ตั้งแต่ข้างประตูเนี่ยล้อหมดเลยคันนู้นไม่มี
ฮะ
หัวเกียร์นี้ไม่มีการตกแต่งภายในสวยงามหรูหราอย่างนี้ไม่มี
ใช่ อันนี้จะดูหรูหราขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ
พวงมาลัยคล้ายกันแต่มีปุ่มเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ลองดูตัวท็อปอีกตัวหนึ่ง จะไม่แบบนี้ละพวงมาลัยอันนั้นจะหรูหรากว่านี้
อันนี้ จะเต็มเลยนะแล้วก็ปุ่มด้านข้างนี้ก็
จัดเต็มจัดเต็ม
ยังมีช่องว่างอยู่เพิ่มมาอีกหน่อยนึง
เพราะฉะนั้นนี่คือตามราคา
ครับ
รถเหมือนกัน ออปชั่นมากราคาสูง
แล้วก็หลังคาก็นี่เหมือนกัน
นะครับ แต่เป็นหลังคาดำนะอันนู้นไม่ดำนะ
หลังคาดำ
ดำเหรอคันนู้นหลังคาดำเหมือนกัน แต่ว่าอีกคันหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวท็อปก็คือ Premium Luxury ก็จะมีสลูปนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ All-New YARIS Cross นะครับ
ครับ HEV
อันนี้เป็น HEV ทั้งหมดทุกรุ่นเป็นระบบ HEV หมดนะฮะ
ฮะ ทุกรุ่น ครับ
ส่วนความแตกต่างก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังไป
ค่ะอยู่ที่
นะครับ
รุ่นนะแล้วก็รายละเอียด
Smart ก็ล่างสุดเลย
หลังสุดนะฮะ
พรีเมียมก็คุ้มค่าสุด
แล้วก็
หรูหราสุดก็ Premium Luxury ตามตัง
ใช่ ตาม
ตามตังนะฮะ
เลือกเลยฮะตามชอบ
วันนี้ก็ได้แค่ส่องดูนะ
ครับ
พามาส่องดูได้แค่เปิดดู
ฮะ
ได้เห็นสเปค ไม่เห็นราคาซึ่งวันนี้เพื่อนๆดูอยู่ราคามาแล้ว
ราคา ใช่
Yaris Cross ไม่เหมือนในญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
Yaris Cross เหมือนกันแต่รูปทรงไม่เหมือนกันอย่างภาพที่ขึ้นให้ดูแล้วนะ
นะฮะ
Yaris Cross ในญี่ปุ่นมันก็จะอีกทรงหนึ่ง
ใช่
Yaris Cross ในบ้านเราก็อีกทรงหนึ่งซึ่งคันนี้เหมือนกับ Cross คันใหญ่ๆย่อลง
ย่อลงมา
แต่ฐานล้อไม่ได้ใกล้แบบใกล้เคียงนะ
ครับ ใกล้เคียงแพลตฟอร์มใกล้ๆกันนะ
ฐานล้อใกล้เคียงกันด้วย ก็กลุ่มลูกค้าอย่างที่เขาบอกครับก็คือคุณสุภาพสตรีวัยรุ่น แล้วก็คนที่เริ่มมีครอบครัวเล็กๆ
คนมีครอบครัวผู้หญิงที่ยังเป็นวัยรุ่นนะ
ใช่ 25 25 ถึง
ครับ
35 นะครับอ่ะวันนี้ก็ต้อง
ครับ
เราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณล่วงหน้าทุกไลค์ทุกแชร์ทุกข้อความ
ฮะ
ที่ส่งเข้ามานะครับราคาเนี่ยผมจะลงไว้ให้หลังจากที่มันมาแล้ว วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ